ตอนนี้บ้านขึ้นใหม่นะคะ โครงการหนองแขมนะคะทรัพย์เพิ่มพูนห้า อันนี้ก็ว่าง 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 แล้วก็อันนี้ก็ว่างนะคะ รอลูกค้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของนะคะ อันนี้กำลังจะทำรั้วนะทุกคน นี่ หลังนี้ก็ว่าง หลังนี้ก็ว่าง หลังนี้ก็ว่างนะคะ รอลูกค้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของนะ ทางโครงการเราทำเรื่องเข้าธนาคารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ เอาเอกสารมาเช็คได้เลยนะ บัตรประชาชน บัตรบูโร ใบตรวจบูโรนะคะ แล้วก็เอา สลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือน หรือว่าเอา statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ มาให้เช็คก่อนได้นะ สนใจสอบถามได้ค่ะ